โครงการแผนพัฒนาเกษตรกรรมตำบล ปีงบประมาณ 2564 ตำบลช่องแมว อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมา โดยจัดกิจกรรม 5 กิจกรรม ดังนี้ เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2564 ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลช่องแมว อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมา ได้บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่ ได้แก่ สำนักงานเทศบาลตำบลช่องแมว สำนักงานเกษตรอำเภอลำทะเมนชัย สำนักงานปศุสัตว์อำเภอลำทะเมนชัย สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอลำทะเมนชัย ผู้นำชุมชน สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมา อำเภอลำทะเมนชัย และผู้แทนกลุ่มเกษตรกร จัดประชุมคณะกรรมการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมตำบล โดยคัดเลือกตำบลช่องแมวเป็นพื้นที่เป้าหมายในการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมตำบล ปีงบประมาณ 2564
เป็นผู้อยู่อาศัยนะครับ ตัวนี้ยึดตามทะเบียนบ้านเป็นหลักนะครับตัวนี้
วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ดำเนินการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการและสร้างความเข้าใจชุดแบบสอบถาม การจัดเก็บข้อมูลที่ถูกต้อง เพื่อนำมาวิเคราะห์ปัญหาเกษตรกรในพื้นที่ แก่ผู้เข้าร่วมประชุม ได้แก่ผู้นำชุมชน ตัวแทนเกษตรกรจาก 22 หมู่บ้านในพื้นที่ตำบลช่องแมว ณ เทศบาลตำบลช่องแมว นำโดยนางนันทการยินดีรำ หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมา และทีมคณะทำงาน 5 ทีม ประกอบด้วย ทีมอำนวยการในพื้นที่ ทีมเก็บข้อมูล ทีมตรวจทานข้อมูล ทีมบันทึกข้อมูล และทีมวิเคราะห์ข้อมูล วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ลงพื้นที่ตำบลช่องแมว อำเภอลำทะเมนชัย เพื่อติดตามแผนการดำเนินงานความก้าวหน้าและให้คำแนะนำคณะทำงานแผนพัฒนาเกษตรกรรมตำบล ร่วมลงพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูล เพื่อให้ทราบถึงปัญหา และแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันกับผู้นำชุมชน และตัวแทนเกษตรกร 22 หมู่บ้าน วันที่ 3 มีนาคม 2564 นำข้อมูลที่ได้จากแบบสอบถามมาวิเคราะห์ศักยภาพของพื้นที่ ข้อมูลการผลิตทั้งด้านกายภาพ ชีวภาพ เศรษฐกิจ สังคมธรรม ภูมิปัญญาชาวบ้าน และเทคโนโลยีด้านการเกษตร นำข้อมูลที่ได้มาจัดเวทีรับฟังความคิดเห็น และกำหนดแนวทางพัฒนาแก้ไขปัญหาชุมชน ทิศทางการขับเคลื่อนเกษตรกรรมชุมชน ณ ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.บ้านหนองจาน หมู่ที่ 9 ตำบลช่องแมว อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมา โดยบูรณาการร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เพื่อให้รับทราบถึงศักยภาพและปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ พร้อมทั้งหาแนวทางแก้ไขประเด็นปัญหาร่วมกันทั้ง 5 ด้าน ดังนี้ 1. การพัฒนาแหล่งน้ำและระบบชลประทานเพื่อการเกษตรกรรม 2. การส่งเสริมการสนับสนุนการรวมกลุ่มองค์กรเกษตรกรตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. การคุ้มครองพื้นที่เกษตรกรรมและคุ้มครองสิทธิของเกษตรกรให้มีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิในที่ดิน 4. การแก้ไขปัญหาหนี้สินและการเข้าถึงแหล่งทุนของเกษตรกร 5. การปรับปรุงการบริหารจัดการกองทุนที่เกี่ยวกับการเกษตรที่มีอยู่ ให้สามารถรองรับการช่วยเหลือเกษตรกรอย่างครบวงจร และลดความซ้ำซ้อน รวมถึงการจัดตั้งกองทุนเพื่อวัตถุประสงค์ดังกล่าว จากการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นปัญหาด้านการพัฒนาอาชีพของกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ ก็เป็นปัญหาที่ควรได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน เนื่องจากผลกระทบจากสถานการณ์ต่างๆ ทำให้เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร องค์กรเกษตรกรขาดรายได้จากการขายสินค้าทางการเกษตร ดังนั้น สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมา จึงจัดกิจกรรมพัฒนาอาชีพขึ้น เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2564 ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.ตำบลช่องแมว อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมา เพื่อแก้ไขปัญหาด้านการพัฒนาอาชีพ โดยจัดกิจกรรมการออกแบบบรรจุภัณฑ์ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ผลิตภัณฑ์ และส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร องค์กรเกษตรกร เกษตรกรรุ่นใหม่ ทายาทเกษตรกร โดยวิทยากรบรรยายจากอุตสาหกรรมภาค 6 และวิทยากรจากสำนักงานไปรษณีย์เขต 3 ตราสินค้าที่ได้รับการพัฒนาได้แก่ 1. กลุ่มทอผ้าด้วยลายหมีงามบ้านหนองคลอง 2. กลุ่มเกษตรอินทรีย์หอมมะลิ 3. กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพาะเห็ดเศรษฐกิจพอเพียง 4. กลุ่มทอผ้าและแปรรูปผลิตภัณฑ์บ้านสี่เหลี่ยมน้อย จัดทำข้อเสนอเชิงนโยบาย เสนอสำนักงานเทศบาลตำบลช่องแมว ได้บรรจุเข้าแผนพัฒนาท้องถิ่นของเทศบาลตำบลช่องแมว เรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ในพื้นที่เทศบาลตำบลช่องแมว อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดที่จะต้องได้รับการแก้ไขเป็นอันดับแรก เนื่องจากแหล่งน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการในการทำเกษตรกรรม ในช่วงฝนทิ้งช่วงหรือหน้าแล้ง รวมทั้งไม่มีคลองส่งน้ำ ขาดการฟื้นฟูลำห้วย ลำคลองตามธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง